อันดับแรกคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเคลียร์เรื่องทรงผมกันก่อนรู้สึกว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยจะแบบ มีข้อสงสัยพี่อันครับผมพี่เป็นอะไร ผมพี่ทำไมเป็นแบบนั้น <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้นะครับคือถ้าใครติดตามผมเนี่ยทุกคลิปเลยนะทุกคนเนี่ยจะเห็นผมบ่นบ่อยมากว่าผมเคืองผมนะครับซึ่งผมก็บอกว่าเฮ้ยผมจะไปตัดผมแล้วผมจะไปตัดผมแล้วแต่เอาจริงๆนะผมไม่มีเวลาไปตัดผมท่านผู้ชมครับผมก็เลยตัดเองคือแบบผมมันแทงตาเวลาอัดคลิปแล้วผมมันแบบมันไม่อยู่ทรงอ่ะเพื่อนๆเข้าใจไหมคือผมมันยาวมากและแบบพอผมปัดอย่างเงี้ยพอผมหันซ้ายหันขวานิดหน่อยมันก็มาแยงมาบังแว่นตาผมอ่ะผมก็เลยเอากรรไกรมาหนีบพอหนีบปุ๊บโอ้โหกูกลายเป็นโก๊แก่เลยนะฮะผมก็เลยคลิปก่อนหน้านั้นนะผมก็เลยเอาเยลมาเซตมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไปเลยก็เลยดูทุเรศหน่อยนะครับแต่คลิปนี้นะฮะคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เซตนะฮะก็แค่แบบแสกกลางแล้วก็เอาดันขึ้นไปนะให้มันดูไม่รกรุงรังให้ดูไม่แบบดูเซอร์แต่ก็ดูเซอร์อยู่มั้งเนี่ย <laughs> คือมันไม่มีเวลาไปตัดจริงๆคือผมตื่นมาผมก็ต้องมานั่งอัดคลิปตัดคลิปแต่งรูปคือแบบมันหมดไปวันนึงแล้วอ่ะคือถ้าผมจะไปตัดเนี่ยผมต้องหยุดงานนะครับซึ่งผมไม่อยากหยุดท่านผู้ชมแค่นั้นเลยนะฮะก็เลยแบบไม่มีเวลาไปตัดนะครับอ่ะไขข้อสงสัยแล้วนะและสำหรับวันนี้ครับเราจะมาแก้ตัวใน map สนามรบแหมมีคนเหยียดเหลือเกินพี่อันไม่กากว่ะอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่จังเลยพวกมึงอะเก่งแต่คนแบบเก่งแต่คนที่ยังเล่นไม่เป็นนะฮะ วันเนี้ยผมมี trick ละการที่เราจะเล่นตัวเนี่ยสักตัวหนึ่งในเบสไอ <laughs> จะเบสบอลซะใน map สนามรบนะฮะให้เก่งได้เราต้องรับบทเป็นตัวละครตัวนั้นครับและสำหรับวันนี้นะฮะ เรามารับบทเป็นกระบองเหล็กครับซึ่งกระบองเหล็กเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ผมเล่นบ่อยสุดและน่าจะชินสุดแล้วนะฮะก็เลยเลือกเป็นกระบองเหล็กครับวันนี้เราแต่งคอสเพย์เป็นกระบองเหล็กเลยแล้วมาดูซิว่าผมเนี่ยจะเก็บใครได้หรือเปล่ามาดูกันครับ โอ้ เอาหายเฮ้ยมึงแหลกเหรอ เอา อาตอมิกซามูไรเอาฝั่งนู้นเอาใครดี น่าจะเป็นอาตอมิกซามูไรแล้วเนาะ เอาเฮ้ยไม่โดน เอ้าไม่เล่นกับเราเหรอ แย่งแย่งแย่ง แย่งแย่งแย่งเลยแย่งเลยแย่งเลย ไปหาคนหนึ่งหนึ่งดีกว่าท่านผู้ชม เรามาเล่นแบบนี้มัน วุ่นวายไงเราหาคนหนึ่งหนึ่งดีกว่านะครับ ดีมีใครอยากเจอกับผมเปล่า มาคู่ต่อสู้มาแล้ว แม่มันช้าจังวะรออะไรอ่ะ อ๋อ มาพี่ครับอุ้ยทำไมมีเสียงเพลงด้วยอ่ะไม่อยากได้เสียงเพลงอ่ะ เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เขาเล่นอะไรกันอ่ะ แม่งไซตามะว่ะ ไซตามะปะทะกระบองเหล็ก โห อือหือ อือหือ มาดิครับ อือหือ อือหือ มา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  หืม ไม่โดน โอ้โหยากอยู่นะยากอยู่นะ หืม โอ้โหอุ๊ยโดนแล้วโดนแล้วแล้วอุ๊ยอุ๊ยเจอคอมโบแล้วอุ๊ยเชี่ย นี่แน่ นี่โอ้ยมงไม่ได้ ลบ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  นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยฮะหนึ่งยก เนี่ย1-1เนี่ยมันก็ง่ายแบบนี้แหละไม่มีคนมาแบบว่าขวางเราไงเออ อืม อืม เชี่ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลยไอ้นี่จะเล่นแบบว่าตอน skill เราแบบไม่ครบไม่ครบเหรอไม่ครบเหรอฮะ หืม พลาดแล้ว ปุ๊บ โอ้โห skill แบบเหมือนจะ delay นิดนึงนะฮะ skill ผมเนี่ย พลาดแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แบบนี้ก็ ulti เลย โอ้ยแม่งไม่โดนปัง โอ้โห มานี่ โอ้โหแม่งรู้ท่าผม งั้นขอท่านี้ใหม่ โอ้แม่งไม่โดนโถ่ เอ้ย มา โอ้ย เอา อะไรเนี่ยโอ้เขาบล็อกท่านผู้ชมเขาบล็อกครับ บล็อกเหรอฮะบล็อกเหรอ หนึ่งหนึ่งไม่มีคนลมมันก็ยากเลยละเพื่อนเอ้ย รอ skill cooldown เหรอเพื่อนรอ skill cooldown เหรอเอ้า ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ โอ้โห นี่โอ้โหไม่โดน มีชั้นเชิงอยู่ปุ๊บ ตรงไหนวะ เอาอุ้ย โอ้โห นี่แม่งไม่โดนเลยท่านี้ โอ้โห นี่นะโอ้โห นี่โอ้ ดูอ่ะเก็บไว้ทำคอมโบดีกว่า หลบเก่งจังนะเราเนี่ยหลบเก่งจริงๆ โอ้โห เริ่มจะอุ้ยเหี้ย เริ่มแล้วว่ะเริ่มแล้วว่ะเริ่มแล้วว่ะอ้าวไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ มีอะไรดีก็ใช้มา อันแน่ เดี๋ยวอันติจะร้อยเราเข้าไปหาแล้วสิ วู้ฮู้ อะไร อะไรเล่า อะไรเล่า ได้อันติเซตามะ คิดว่าเราอ่านทางนายไม่ออกอย่างนั้นเหรอเพื่อน ตายแล้วหนีอย่างเดียวเลยว่าหนีอย่างเดียวเลย เฮ้ย ยังเหลืออยู่เหรอ ผมก็นึกว่าหมดแล้ว โหเราแพ้ skill ขี้ขาดแบบนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยผมก็นึกว่าหมดแล้วตอนแรกเหี้ยยังเหลืออยู่ <laughs> โอ้ดูมันเหยียดผมดูมันเหยียดผม ได้ ดูมันเหยียดผมท่านผู้ชมครับ ตีเหยียดกูเหรอจัด combo ยังไม่เป็นเลยมึงน่า ได้แค่นั้นแหละพวกได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละ โอ้โห อืม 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 อืมอุ้ย อืม เก่งแค่ ulti ครับพี่เก่งแค่ ulti เหรอครับ โอ้ เก่งแค่ ulti เหรอครับพี่โอ้ได้แค่นี้เหรอครับ เก่งแค่ ulti เหรอครับเก่งแค่ ulti เหรอครับ เก่งแค่ ulti โอ้โถทำทรงชิบหาย มานี่ ulti มึงเก่ง ulti ใช่ไหมเรียบร้อยอะไรอ่ะเย้ <laughs> กำลังจะเอา ulti ปิดฉากไอ้โถเอ้ย อ่อนเกินโอเคท่านผู้ชมครับก่อนจบคลิปกันไปนะฮะฝากด้วยสำหรับแมปนั่งเล่นนะครับผม <laughs> โฆษณาเหมือนเดิมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดโหวตด้วยนะฮะไหนเรามาหาเพื่อนๆนี้ <coughs>
ด้วยโอ้โห
เฮ้ยสาวคนนี้
อัน
สวัสดีครับเดี๋ยวจะปิดเพลงก่อนใครเปิดเพลงเนี่ย
ดีครับ
โอ้กว่าจะหาคนปิดได้โอ้สวัสดีครับผมรู้สึกว่าจะติดแบบเราแล้วเนี่ยแต่ว่าเมื่อวานไม่เห็นนะครับ
เออ
เมื่อวานไม่เห็นมา
เมื่อวานไม่ว่างค่ะ
ไม่ว่างไปไหนมาครับผม
มาเอ้ยเมื่อวานมา เมื่อวานมาเจอน้องมิวอยู่
อ๋อ
ตอนเย็นตอนประมาณเที่ยงคืนมาอยู่
เอาล่ะสำหรับใครอยากมาครับเชิญเลยแมปนั่งเล่นนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
คุณอัน